มองย้อนหลังยิ่งไกลยิ่งได้เห็น สิ่งอันเป็นอยู่เบื้องหน้าที่น่าเห็น
กรุงสุโขทัยดินแดนที่ขอมเคยเรืองอำนาจเวลานั้นขอมมีอำนาจมากขึ้นเพราะได้ศิลปวิทยามาจากอินเดียขอมได้สร้างถนนจากราชธานีของตนหลายทางทางหนึ่งตัดขึ้นบนที่ราบสูงโคราชอีกทางหนึ่งตัดมาทางเหนือผ่านลพบุรีถึงสุโขทัยขอมได้สร้างปราสาทหินขึ้นเป็นเทวาลัยด้วยความเลื่อมใสในพระศาสนาและเป็นการแผ่พระเกียรติยศให้ปรากฏในดินแดนที่ตนเคยเรืองอำนาจ
ไป
ศักราช หนึ่งพันแปดร้อย
เร็วอยู่วะ
พ่อขุนศรีนารายณ์กับ
จะช้าอยู่ได้พวกมึง
ชนเกิดการแย่งชิงอำนาจซึ่งกันและกันเป็นเหตุให้ขอมสมัครหัวลำโพงกำเริบเข้ายึดสุโขทัยศรีสัชนาลัย
พวกไป ไป ไป
ยกตนเป็นใหญ่และปกครองสุโขทัยด้วยการกดขี่ข่มเหงรังแกคนไทย
เร็วอยู่พวกมึง ฆ่า
จนกระทั่งพ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางห้าวได้รวบรวมไพร่พลขับไล่ขอมผู้นี้และได้ปลดแอกให้กับคนไทยในครั้งนั้น
ไม่ไหวพวกมึง ไอ้คนไหนนะโง่ใหญ่จากหน้าสู้กับกูไอ้ไป กูบอกให้มึงไป จะฆ่า มึงมาดิ กูอยากรู้ยิ่งนักไอ้ลูกของพันหน้าตามันเป็นเยี่ยงไร มึงท้องใช่ไหม มึงท้องใช่ไหม ไป มึงมาอาจมาหยามเกียรติความเป็นไทยของพวกกู มึงต้องล้างจากแผ่นดินกู กูจะปลดแอกพันธนาการจากพวกมึง
เมื่อสองพ่อขุนสามารถขับไล่ขอมสบาหัวลำโพงออกจากสุโขทัยได้แล้วนั้น พ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราชจึงได้สถาปนาพ่อขุนรามการเท่าขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองกรุงสุโขทัยต่อมา นับเป็นต้นราชวงศ์พระร่วง
สหายเรา ท่านจงครองเมืองสุโขทัยเถิด
ข้าหาผู้ควรไม่ ผาเมืองสหายรัก ท่านนั้นควรอยู่
อันราชวงศ์ทั้งสองเราต่างเป็นคนไทย ทั้งเรายังมีพระราชธิดากะละมะเตงอัญญะพีฟ้าศรีโสธรประแห่งของเป็นมเหสี ภายภาคหน้าหากเรามีบุตร บุตรเราก็ต้องย่อมมีเชื้อสายขอม ย่อมไม่เป็นที่ไว้วางใจซึ่งกลุ่มคนไทย
ถ้าเยี่ยงนั้น เราจะรับครองเมืองสุโขทัย
ข้ากะละมะเตงอัญญะผาเมือง ขอมอบพระแสงขันชัยศรี ทั้งนางศรีอินทรบดินทราทิตย์ แด่ขุนบางกลางเท่าเป็นศักดิ์ เป็นขุน ผู้ของกรุงสุโขทัยแต่บัดนี้ และขอมอบนางเสือ น้องรักของเรา รับตำแหน่งที่พระอัครมเหสี สืบต่อไปภายภาคหน้าขอให้เจ้าทั้งสองมีสายโลหิตสืบต่อยาวไกลอย่าได้แห้งเหือด
เจ้ารามราชและพระสหายได้ทรงศึกษาศิลปวิทยาการและเวทมนต์คาถาในสำนักสุคตะทันตะฤาษี
ณ ริมแม่น้ำอิงเมืองเชียงใหม่
เรายินดียิ่งนักที่สหายรักทั้งสองมาพร้อมกัน ณ ที่แห่งนี้นับเป็นสิ่งมงคลยิ่ง เราจะสร้างบ้านแปลงเมืองแห่งนี้ ท่านสองมีความคิดเห็นเป็นเช่นใด
มังลายสหายเรา ดินแดนแห่งนี้เป็นชัยภูมิดีนักแล ลักษณะภูมิประเทศศัตรูทำลายไม่ได้ อีกทั้งยังมีนิมิตมงคล ผู้ใดมีเงินพันมาอยู่จักมีเงินหมื่น ผู้ใดมีเงินหมื่นมาอยู่จักมีเงินแสน แลรุ่งเรืองสืบไป
ดูราสหายเราทั้งสอง ดินแห่งนี้เปล่งฉับพลันรังสีห้าประการเป็นมงคลยิ่งแล้ว สืบไปเมืองนี้จะเป็นสิทธิเป็นชัยยะประเสริฐดี เป็นดีแดนที่สหายทั้งสองกล่าวและโหราจารย์เห็นสมควร เราจะสร้างบ้านแป เมืองแห่งนี้ให้เป็นราชธานีแห่งล้านนาให้ชื่อว่านพบุรีศรีนครพิงเชียงใหม่ ข้า รามราชแห่งสุโขทัย
ข้างามเมืองแห่งพะเยา
ข้ามังรายแห่งลพบุรีศรีนครพิงเชียงใหม่ ข้าขอตั้งจิตมั่นขอถวายสัตย์ปฏิญาณเอาพระธรณีเทพยดาเป็นสักขีว่าเราทั้งสามจะเป็นมิตรที่ดีต่อกันจะไม่รุกรานอาณาจักรของกันและกันตราบสิ้นกาลนาน
เมื่อกูขึ้นใหญ่ได้สิบเก้าเข้าขุนสามชนเจ้าเมืองชอดมาท่อเมืองตากพ่อกูไปรบขุนสามชนหัวซ้ายขุนสามชนขับมาหัวขวาขุนสามชนเปลี่ยนเข้าไพร่ฟ้าหน้าใสพ่อกูหนียะย่ายพายจัดแจงคู่ก่อนหนีกูขี่ช้างเบกพลกูขับเข้าก่อนพ่อกูกูต่อช้างด้วยขุนสามชนตนก็พุ่งช้างขุนสามชนตัวชื่อม่านเมืองแพ้ขุนสามชนพ่ายหนี
นับแต่นี้ต่อไป เจ้าจงมีนามใหม่ว่า รามคำแหง ความกล้าหาญของเจ้าที่ช่วยชีวิตพ่อเอาไว้ และต่อสู้กับขุนสามชน จนกองทัพเจ้าเมืองฉอดแตกพ่ายไป
หลังจากที่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์สิ้นพระชนม์พ่อขุนบานเมืองได้ขึ้นนั่งเมืองปกครองเมืองสุโขทัยต่อและในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง พ่อขุนรามคำแหงได้นั่งเมืองสุโขทัย
เมื่อชั่วพ่อขุนรามคำแหง เมืองสุโขทัยนี้ดี ไพร่ฟ้าหน้าใส ลูกเต้าลูกขุนอยู่เย็นเป็นสุข เจ้าเมืองก็เอาจังกอบในไพร่ลุ่งทาง ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเราแสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองลาภาด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล สร้างกัน เอ่ยทั่วแคว้ แดนแห่งเราไกล สร้างบ้าน แปลงเมืองให้เกียรติไทย เรื่องไปทั่วทุก ทิศทาง
จูไปทาง จูมาไปทาง